วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสิบแปด นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรรองหัวหน้าพรรคประชาชนตอบในชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผมต้องขอขอบคุณคุณชูวิทย์สำหรับคำเตือนและข้อเสนอแนะ ผมเป็นคนที่รับฟังทุกคำติติง และรับรู้ถึงความหวังดีของคุณชูวิทย์ รวมถึงเชื่อมั่นในความปรารถนาดี ที่คุณชูวิทย์มีต่อการเมืองไทย ที่อยากให้บ้านเมืองของเราเดินไปข้างหน้าเสมอ ผมขอยืนยันเพื่อให้คุณชูวิทย์สบายใจว่า เราไม่ได้มีดีลใด ๆ ที่ลึกลับซับซ้อนเลยครับ เราไม่ปฏิเสธว่าการเมืองไทยยังเต็มไปด้วยแรงดึงดูดและเกมการเมืองแบบเก่า แต่หากเรายิ่งซ้อนความระแวงเข้าไปในความซับซ้อน ก็จะยิ่งทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลย ที่จะพาสังคมออกจากวังวนรัฐพันลึกได้ สุดท้ายแล้วเราจึงเลือกที่จะยึดความคิดแบบซื่อๆตรงๆ เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจครั้งนี้ครับ ในขณะเดียวกันเราก็ได้ตระเตรียมกลไกการตรวจสอบผ่านสภาอย่างเข้มข้น เพื่อสกัดไม่ให้วิธีการเมืองแบบเดิม กลับมาครอบงำบ้านเมืองในแบบที่คุณชูวิทย์กังวล ซึ่งผมเองก็กังวลเช่นเดียวกัน ต่อให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการแกล้งเล่นบท จัดฉากหรืออย่างไรก็ตาม ผมก็พร้อมน้อมรับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมสามารถทำได้ คือการทำหน้าที่ตรวจสอบครม.อนุทิน อย่างเข้มข้นที่สุด และอย่างไม่ลดละเพื่อพิสูจน์ตนเองต่อไป ผมขอขอบคุณคุณชูวิทย์อีกครั้ง พร้อมน้อมรับข้อเสนอแนะ และคำติติงทุกประการ และยังคงติดตามทุกคำท้วงติงจากคุณชูวิทย์ต่อไป ที่ผ่านมาผมรับรู้ได้จากหัวใจว่า คุณชูวิทย์มีความปรารถนาดีกับผมและพวกเราเสมอมา ขอบคุณจากใจจริงครับ โดยคุณชูวิทย์ได้ตอบกลับว่า ขอบคุณคุณวิโรจน์ที่ได้สื่อสารกับผม ประชาชนที่เลือกพรรคของคุณมาตลอด ผมและประชาชนจะติดตาม แต่ไม่ใช่จับผิด ผมอยู่ในวงการเมืองไทยมานานพอที่จะรู้ดีว่า การตัดสินใจสำคัญให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศมันยาก และอาจเกิดแรงกระทบมหาศาล เพราะพรรคการเมืองมีกลุ่มผลประโยชน์มี voter สนับสนุนความคิดอ่านที่หลากหลาย ผมนั้นเคยอยู่ในวงการเมืองไทย และใช้วิธีการแบบเดียวกับที่คุณวิโรจน์ทำคือ ซื่อๆตรงไปตรงมา แต่ในการเมืองไทยที่แวดล้อมด้วยสิ่งซับซ้อน ปัจจัยที่อยู่เหนือความควบคุม ผมว่าจนป่านนี้พรรคประชาชนทุกคนคงตกผลึกแล้วดีว่า ผมหมายถึงอะไร มาถึงวันนี้บรรดาผู้บริหารพรรคตลอดจนสสที่ทำหน้าที่แทนคนไทย ต้องใช้การตัดสินใจทางการเมืองที่แหลมคม เด็ดขาดจากประสบการณ์ทางการเมืองที่ได้รับมาพอสมควรแล้ว ผมเป็นผู้สนับสนุนด้วยใจ ไม่มีข้างไม่ใช่อนุรักษ์นิยม และไม่ใช่เสรีนิยม ผมเป็นคนที่อยู่ข้างไหนก็ได้ ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม วันนี้บรรดาผู้บริหารพรรคอาจไม่เห็นสิ่งที่ผมเตือน ไม่ใช่ผมไปเก่งหรือบังอาจใด ๆ แต่เพราะผมเข้าใจบริบทการเมืองไทยในช่วงชีวิตปัจจุบัน ไม่เพ้อฝันไปถึงอนาคตที่ไกลเกินไป ผมเคยเป็นอย่างคุณวิโรจน์และสสพรรคประชาชนมาก่อน เรียนรู้จากความผิดพลาดจนเป็นประสบการณ์ จึงเตือนด้วยความหวังดี พรรคประชาธิปัตย์คือตัวอย่างที่ดี ที่แม้จะเต็มไปด้วยประสบการณ์ยังพลาดเพียงเพราะการก้าวผิดเพียงก้าวเดียว แม้แต่ระบบพรรคที่ดีอย่างพรรคประชาธิปัตย์ยังพลาดจึงไม่มีอะไรไปการันตีว่าพรรคประชาชนจะไม่พลาด จนบัดนี้คงเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ผมก็เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์แต่พรรคการเมืองเป็นทางเลือกที่มีจำกัด เราต้องการให้พวกท่านได้ใช้อำนาจแทนพวกเราในฐานะประชาชนอย่างดีที่สุด เมื่อใช้ไปในทางที่เราไม่เห็นด้วย จึงเป็นสิทธิที่วิพากษ์วิจารณ์ เพราะเราคือผู้เลือกพวกท่านเข้ามาทำหน้าที่ เราไม่ใช่คู่แข่งขัน ไม่ได้เสนอตัวมาต่อสู้ทางการเมืองใด ๆ ให้พรรคประชาชนมองอนาคตอันใกล้นี้ จากการเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นเกณฑ์ว่า คะแนนของพรรคหากมากขึ้นกว่าเดิม แสดงว่าท่านทำถูก แต่หากคะแนนน้อยกว่าเดิม แสดงถึงสัญญาณว่าพรรคของท่านพลาดในการตัดสินใจครั้งนี้ ขอบคุณคุณวิโรจน์ที่เปิดใจ นี่เป็นวิธีการที่ดีในการที่พรรคหรือสมาชิกสสจะสื่อสารกับประชาชน ขอให้ประสบความสำเร็จและคงไว้ด้วยอุดมการณ์ งานการเมืองเป็นงานอาสา เป็นตัวแทนประชาชน จึงต้องเปิดใจรับฟัง แม้ว่าผมจะพูดแรง แต่ไม่เคยหวังร้ายใด ๆ แต่ ไม่ได้เชียร์ตะพื้ตะพือไม่ลืมหูลืมตาทำให้เกิดการหลงตัวเอง แล้วทำให้พรรคพาอุดมการณ์ไปลงเหว คนอย่างผมรักมากก็วิจารณ์แรงมากเป็นธรรมดา อย่าได้ถือสา ผมเป็นเพียงประชาชนคนเดินดิน กินข้าวแดงในคุกมาก่อน เห็นโลกและผู้คนหลากหลายมากมาย ในโลกการเมืองเราไม่ได้เลือกคนดี คนที่ไม่เคยพลาด แต่เลือกคนเลวน้อยที่สุด เพราะคนดีไม่สามารถยืนอยู่ได้ในการเมือง